พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2566 ที่บ้านเลขที่ 31 หมู่ 4 ตำบลกุดตาเพชร อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีมอบให้แก่นายสมพงษ์คำดีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ดังกล่าวเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2566 ได้รับความเสียหายทั้งหลังสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยอย่างหาที่สุดมิได้